ช่วง FundXpert ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันถึงการแนะนำกองทุนลดหย่อนภาษีในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วจริงๆค่ะ เพราะถ้าเกิดนับวันทำการแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าเหลืออีกไม่ถึง เจ็ด วันแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้มีหลายๆกองทำการปิดทำการด้วยนะ เดี๋ยวไงเรามาร่วมพูดคุยกันนะคะ กับทางคุณสวภพยนต์ศรีค่ะ Head of Wealth Strategy จากทางบลจ.ทิสโก้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกระแตสวัสดีคุณผู้ชมครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสบายดีนะคะ
ไม่เจอกันนานครับ สบายดีครับคุณกระแต
มาเจอ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาเจอกันสิ้นปีแบบนี้เตรียมคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคำแนะนำในการหากองทุนลดหย่อนภาษีให้กับพวกเรามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเตรียมปากกาเตรียมแคปหน้าจอได้เลยครับ
<laughs> โอเคค่ะ งั้นมาดูกันหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดพูดถึงคำว่ากองทุนลดหย่อนภาษีในปีนี้ แต่เชื่อว่าจะมีอยู่ สอง กองที่ถูกค้นหาเยอะที่สุดก็คือ RMF กับตัว Thai ESG วันนี้ถ้ามุมมองของทางบลจ.ทิสโก้แนะนำ RMF กับตัว Thai ESG ยังไงบ้างคะ
โอเควันนี้ผมหยิบมาอย่างละสองกองครับ Thai ESG สองกองแล้วก็ RMF สองกองแต่ว่าก็ก่อนที่จะแนะนำกองแน่นอนผมขออนุญาตทวนสั้นๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่ก่อนจะตัดสินใจว่าซื้อกองไหนเนี่ยก็รู้สิทธิ์ของตัวเองก่อนครับอย่าใช้สิทธิ์เกินครับ Thai ESG เนี่ยซื้อได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินแต่ต้องสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทครับส่วน RMF สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน แต่ ห้าแสน เนี่ยต้องรวมกับ กองทุนในหมวดลดหย่อนภาษีอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Provident Fund ประกันแบบบำนาญแล้วก็กบขนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยครับห้ามซื้อเกินสิทธิ์ครับทีนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าบลจ.ทิสโก้แนะนำกองไหนนะครับปีนี้เอาเป็น Thai ESG ก่อนละกันนะครับข้อดีของ Thai ESG ถึงแม้จะถูกจำกัดด้วยว่าลงทุนในสินทรัพย์ในไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็สินทรัพย์ในหมวด อี เอส จี แต่ว่าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะลงในกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าลงทุนในหุ้นนะครับกองแรกก็เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับชื่อกองว่า ที เอส ไอ Thai ESG นะครับกองทุนเปิดทิสโก้ตราสารภาครัฐไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับความเสี่ยงของกองนี้เนี่ยอยู่แค่ระดับสามเท่านั้นเองนะครับก็คือลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐล้วนเลยนะครับกองนี้ก็เหมาะกับคนที่ไม่อยากรับความเสี่ยงสูงๆนะครับหลักแค่ลดภาษีถือครองแค่ห้าปีบริบูรณ์นะครับกองนี้ก็ลงใน ตราสารหนี้ภาครัฐที่อยู่ในหมวด อี เอส จี นะครับแต่ว่ากองนี้ผมขออนุญาต ดอกจันมานิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะเคยลงทุนมาแล้วผมว่าไม่ใช่เฉพาะของบลจ.ทิสโก้นะครับของทุกบลจ.เลยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นช่วง แปดเก้า เดือนที่ผ่านมานะครับใครที่ลงกองประเภทนี้เนี่ยตราสารหนี้ที่เป็น อี เอส จี เนี่ยจะได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับอย่างหนึ่งปีที่ผ่านมากอง ที เอส ไอ Thai ESG เนี่ยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยบวกประมาณสัก ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงที่ผ่านมาบอนด์ยิวเนี่ยลงค่อนข้างเร็วนะของไทยนะครับก็เลยได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีแต่ว่า ที่ผมสี่เหลี่ยมตัวสีแดงๆไว้นะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็เป็นทุกกองทุกบลจ.เลยนะครับพอ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งยิวเด้งเนี่ย
โอ้โฮ
ผลตอบแทนของกองทุนก็จะลดลงนะครับ ดังนั้นใครที่ลงกองนี้เนี่ย ก็ใครที่เคยลงมาแล้วคาดหวังผลตอบแทนสูงเหมือนเดิมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้นะครับใครที่อยากลงกองนี้ก็อาจจะอยากแค่ลดภาษีนะครับแล้วก็เน้นเงิน safe safe นะครับลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐยิวคงไม่ได้สูงเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับคาดหวังผลตอบแทนอยู่ระหว่างหนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ นะคาดหวังแค่นั้นพอแล้วก็อยากได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มในส่วนของการลดภาษีแค่นั้นนะครับใครที่
อืม
คิดอะไรไม่ออกนะครับอยากลดภาษีเสี่ยงต่ำก็กองนี้แต่ดอกจันนิดนึงว่าใครลงมาหนึ่งปีได้ผลตอบแทนดีๆเนี่ยมันคงไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนสูงได้เหมือนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับอันนี้คือกองแรกนะครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำอันนี้ผมก็ทำพลอตกราฟมาให้ดูให้ผู้ชมเข้าใจง่ายว่าตัวของ bond yield ของไทยนะมันแปรผกผันกับ เอ็น เอ วี ของกองตราสารหนี้ที่เป็นลงทุนในหมวด อี เอส จี นะครับเหมือนกันทุกบลจ.เลยภาพจะเป็นลักษณะนี้นะครับช่วงที่ผ่านมามันก็ได้ผลตอบแทนดีมากๆช่วงนี้ก็ยิวเริ่มนิ่งนะครับอันนี้คือกองแรกนะครับต่อมาสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงดีกว่านะครับก็เป็น กองที่เน้นลงทุนนอกจากหุ้นในหมวด อี เอส จี แล้วนะครับสโคปให้แคบกว่าเดิมก็คือหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลสูงด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันจุดเด่นจุดเดียวของหุ้นไทยนะครับไม่มีโกรธก็จริงแต่ว่าปันผลสูงนะครับจุดเด่นมากๆของหุ้นไทยเราคือปันผลนั้นกองนี้นะครับนอกจากลงใน อี เอส จี แล้วก็เน้นหุ้นปันผลด้วยนะครับชื่อกองว่า ที ดี เอส Thai ESG นะครับมีให้เลือกสองกองด้วยนะครับมีเลือกขีด A กับขีด B ก็คือสะสมผลตอบแทนนะครับกับชนิดจ่ายเงินปันผลนะครับกองทุนเปิดทิสโก้หุ้นปันผลไทยเพื่อความยั่งยืนกองนี้ความเสี่ยงอันดับหกนะครับก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับไปดู กระบวนการการคัดเลือกหุ้นนะครับบลจ.ทิสโก้เราเนี่ยก็เน้นในเรื่องของ อี เอส จี อยู่แล้วนะครับจริงๆ SET อี เอส จี Rating เนี่ยมีสองร้อยกว่าบริษัทนะครับเรา scope มาให้แคบกว่าเดิมหนึ่งร้อยหกสิบ บริษัทนะครับหลังจากนั้นก็คัดกรอง อี เอส จี เข้มงวดเลยนะครับเหลือสัก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บริษัทที่อยู่ใน Universe นะครับจากนั้นก็เอาในเรื่องของ Dividend Screening เข้ามาด้วยนะครับพิจารณาประวัติการจ่ายเงินปันผลนะครับวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมีผลประกอบการอย่างสม่ำเสมอนะครับพิจารณาในเรื่องของการเติบโตของเงินปันผลและแนวโน้มการจ่ายเงินปันผลในอนาคตด้วยนะจากนั้นก็จัดมาเป็นพอร์ตนะครับดังนั้นก็ทั้ง อี เอส จี แล้วก็เด่นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับกองนี้ก็ความเสี่ยงอันดับหกนะครับผลตอบแทนย้อนหลังแน่นอนช่วงที่ผ่านมาหุ้นไทยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูหนึ่งปีอาจจะไม่ได้บวกเยอะนักนะครับแต่ว่าก็ outperform ตัว SET อี เอส จี ที อาร์ ไอ ซึ่งเป็น benchmark เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับอยากให้ดูในช่วงหกเดือนก็ได้นะครับในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับกองนี้ก็
Performance
outperform นะครับ
ค่ะ
หกเดือนที่ผ่านมาบวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกองเทียบกับ benchmark ที่บวกมาสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นิดๆอันนั้นก็สองกองนะครับหุ้นหนึ่งกองตราสารหนี้หนึ่งกองสำหรับไทย อี เอส จี นะครับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงผมจริงๆผมไม่อยากให้แนะนำให้ลงกองเดียวนะใช้ลักษณะของผสมดีกว่านะครับใครรับความเสี่ยงปานกลางก็ลงครึ่งๆนะครับใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะ มีกองตราสารหนี้เยอะหน่อยมีกองหุ้นผสมไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่สำหรับความเสี่ยงได้สูงก็หุ้นเยอะกว่าตราสารหนี้ครับผสมสองกองได้เลยครับสำหรับกอง Thai ESG ครับ
แต่ชอบไอเดียนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราพูดถึงคำว่าการลงทุนในกองทุน Thai ESG อะส่วนใหญ่คนมักจะนึกไปถึงแค่เป็นการลงทุนหุ้นไทยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงมันสามารถเลือกแบบผสมได้ใช้สัดส่วนของตัวตราสารหนี้เข้ามาด้วยก็ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในความเสี่ยงรูปแบบไหนก็ตาม มันก็จะมีทั้งแบบคนที่รับได้เสี่ยงสูงมากๆ หรือคนที่รับได้แบบเสี่ยงต่ำมากๆ หรือบางคนชอบลูกผสมก็สามารถเอามาบวกกันได้ เพราะยังไงซะลงทุนแบบ all in อย่างเดียวในช่วงสถานการณ์แบบนี้มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะคุณสวภพคะ
อืมใช่ครับก็
อา
เรียกได้ว่าอย่างที่บอกนะครับตราสารหนี้ไทยยิ่งเป็นกลุ่ม อี เอส จี เนี่ยตัว duration มันจะค่อนข้างยาวนะครับ
ใช่
ก็มีความ sensitive กับดอกเบี้ยสูงส่วนหุ้นไทยก็แน่นอนเราทราบกันดีนะครับมันก็ผันผวนสูงมากๆนั้นก็ใช้หลักการผสมเอาก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกองเดิมนะ ปีที่แล้วอาจจะเคยซื้อหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อาจจะมาผสมทั้งหนี้ทั้งหุ้นก็ได้นะครับ
<laughs> เปลี่ยนได้ โอเคงั้น
อันนี้คือ Thai ESG นะครับอ่ะต่อมา RMF
ได้เลยค่ะ RMF เลือกกองไหนมาให้บ้างคะ
นะครับ อ่าจริง RMF ก็แน่นอนมีให้เลือกหลากหลายมากนะครับทุกสินทรัพย์ทุกประเทศเนี่ยมีครอบคลุมทั้งหมดนะครับ RMF มีข้อจำกัดในเรื่องการลงทุนเหมือนกับ Thai ESG นะครับวันนี้ผมคัดมาเน้นๆเลยสองกองนะครับแต่ละกองเนี่ยมีจุดเด่นที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันนะครับกองนี้นะครับกองแรกเนี่ยชื่อกองว่า ที จี Smart RMF นะครับ
อา
กองทุนเปิด Tisco Global Smart Allocation เพื่อการเลี้ยงชีพกองนี้ความเสี่ยงแค่ระดับห้านะครับกองนี้ถ้าอธิบายง่ายจริงๆมันคือกองทุนผสมนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกับกองทุนผสมทั่วไปนะครับกองทุนผสมทั่วไปเนี่ยอย่างที่คุณกระแตคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกันก็คือมีการจำกัดสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงไว้เช่นหุ้นไม่เกินห้าสิบหุ้นไม่เกินสามสิบนะครับไม่ว่าสภาวะตลาดจะเป็นอย่างไรช่วงตลาดดีตลาดไม่ดีเนี่ยก็จะสัดส่วนอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักแต่กองนี้นะครับ
สัดส่วน
Global Smart Allocation เนี่ยเขาสามารถปรับพอร์ตแบบ dynamic ได้เลยนะครับบางช่วงอาจจะถือครองเงินสดหมดเลยก็ได้นะครับบางช่วงที่หุ้นดีๆอาจจะ overweight หุ้นเยอะหน่อยนะครับแล้วก็แน่นอนหลักการการเลือกของเขาเนี่ยนะครับสิ่งที่ทางบลจ.ทิสโก้เลือกกองนี้มาออกเนี่ยนะครับเราไป feed กองของ Schroder นะครับเขามีเป้าหมายนะครับในการบริหารเนี่ยเน้นในเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักความผันผวนเป็นหลักนะครับจำกัดความเสี่ยงจำกัดความผันผวนไว้นะครับผลตอบแทนเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้เยอะที่สุดนะครับเป้าหมายของเขาก็คือได้เท่ากับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสามเดือนครับสั้นๆแต่บวกด้วย
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับดังนั้นถ้าเกิด้เขาถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้อง take risk ในการลงทุนในหุ้นก็ได้นะเขาอาจจะ เลือกถือเงินสดหมดเลยก็ได้นะครับสินทรัพย์ที่ใช้ก็มีความหลากหลายนะไม่จำกัดเฉพาะหุ้นตราสารหนี้ หรือว่า REIT นะครับเขาใส่ได้หมดเลยนะครับทองคำสินทรัพย์ทางเลือกก็สามารถลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่ผ่านมามีการปรับพอร์ตแบบต้องบอกว่า dynamic จริงๆนะครับอย่างที่ผมแสดงให้เห็นสัดส่วนการลงทุนในหุ้นและก็ตราสารหนี้เนี่ยสวิงมากๆนะครับในช่วงที่หุ้นดี
โอ้โฮ
overweight หุ้นได้เยอะนะครับในช่วงที่หุ้นลงก็ underweight หุ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงที่มันตลาดผันผวนหนักๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะหน้านี้เป็นหนึ่งอีกหน้า key highlight ว่าทำไมถึงชอบกองนี้นะครับเขาแบ่งผมแบ่งเป็นสามเส้นนะเส้นสีชมพูชมพูม่วงอ่อนๆก็คือพอร์ตหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบ
โอเค
สี่สิบ ก็มีทั้งพอร์ตผสมทั่วไปอาจจะ เป็นตัวแทนของกองผสมทั่วไปละกันนะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเข้มดำๆเนี่ยก็คือเป็นกองของ
Shoulder
Schroder นะครับก็คือเป็น ที จี Smart เนี่ยแหละนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตในช่วงที่ตลาดลงแรงๆในช่วงที่ผ่านมานะมันจะเป็น สองพันสิบแปด โควิดนะครับ สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองพันยี่สิบห้า ในช่วงที่คุณทรัมป์เก็บภาษีใหม่ๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ
maximum drawdown ของกองทุน ที จี Smart เนี่ยนะครับหรือว่ากอง Schroder ที่เราไป feed เนี่ยก็
น้อยกว่า
น้อยนะครับเมื่อเทียบกับ ไอ้หุ้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วหุ้นมันเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ว่าไอ้พอร์ต หกสิบ สี่สิบ ที่ผสมเนี่ยนะครับก็มี drawdown ที่น้อยกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรแน่นอนเกิดจากการผสมสัดส่วนอย่างที่ผมบอกนะครับที่ผ่านมา หุ้น เขาลงเนี่ยค่อนข้างสวิงครับถ้าเกิดดูแท่งเนี่ยนะครับเคยลงต่ำสุดสิบห้าสูงสุดไม่เกินประมาณสักสี่สิบห้านิดๆนะครับช่วงนี้ก็ลงประมาณสักต่ำสี่สิบนะครับแล้วก็ดูหน้านี้เลยดีกว่านะในการจัดปรับพอร์ตหุ้นเนี่ยนะครับในช่วงปีสองพันยี่สิบห้าช่วงเมษาเนี่ยเขาขายหุ้นไปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีช่วงที่คุณทรัมป์เริ่มที่จะพูดเรื่องภาษีใหม่ๆยังไม่ได้ประกาศนะครับแต่ว่าพูดไปแล้วแหละนะครับ
โอ้โฮ
เขาก็ขายแล้วก็กลับเข้าไปซื้อในช่วงที่ตลาดมันลงแรงๆเรียกว่ามีการปรับพอร์ตปรับสัดส่วนได้ถูกจังหวะมากๆนะครับก็เลยเป็น ที่มาของ drawdown ที่มันค่อนข้างต่ำนะครับดังนั้นกองนี้เนี่ยใครที่
อ๋อ
อยากที่จะต้องบอกว่าซื้อเป็นกองเดียวก็ได้นะครับถือเป็น core port ไปเลยหรือจะใช้หน้าของการผสมนะครับรับความเสี่ยงได้ กลางๆก็เอากองนี้เป็น core port แล้วก็เติมกองที่เป็นสัดส่วนลงทุนในหุ้นมาเนี่ยก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เลยนะครับกองนี้ตั้งมาไม่นานนะแต่ว่าผลตอบแทนก็เป็นกองผสมนะแต่บวกมาแล้ว สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงประมาณสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็กองความเสี่ยงอันดับห้านะครับเหมาะมากๆเหมาะกับคนที่เอากองนี้เป็น core port ด้วยก็ดีนะครับเหมาะกับคนที่ จะลงกองนี้กองเดียวแล้วถือยาวไปเรื่อยๆก็ได้นะครับคิดอะไรไม่ออกกองนี้เหมือนมาม่าเปิดได้เลยนะกินได้เลยครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เลยความเสี่ยงอันดับห้านะครับกองนี้ดีมากๆครับ
ก็ได้
ที จี Smart
แต่มองว่าเหมาะกับหลายกลุ่มคนช่วงอายุด้วยนะคะ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าจัดพอร์ตของตัวเองแล้วอะอยากต้องการผลตอบแทนเท่านี้ประมาณนี้แหละโอเคแล้ว แล้วไม่ได้อยากจะสร้างความเสี่ยงให้ตัวเองมากเกินไป การลงทุนกับกองที่เขามีนโยบายค่อนข้างชัดเจนแบบเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถจัดการกับการลงทุนในภาพระยะยาวได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับจริงๆถ้าบอกว่าทำไมถึงลงกองนี้กองเดียวได้นะคุณกระแตคุณผู้ชมดูหน้านี้ก็ได้ครับเพราะว่าสินทรัพย์ที่เขาลงเนี่ยเขากระจายมาแทบจะทั้งหมดเลยนะหุ้นเนี่ยมีทั้งหุ้นโลกหุ้นอเมริกา
มาได้
emerging นะครับพวก thematic ก็มีนะครับตราสารหนี้นี่ก็ผสมหมดเลยนะครับแต่เขาแบ่งเป็นไม่ได้แบ่งเป็นสินทรัพย์นะเขาแบ่งเป็นธีมนะครับธีม growth ธีม diversify นะครับแล้วก็ธีม defensive พวกสินทรัพย์ที่เป็น make ชัวร์ๆหน่อยรักษาเงินต้นหน่อยนะครับก็กระจายทุกสินทรัพย์กระจายทุกธีมอยู่ในนี้อยู่ในกองเดียวอยู่แล้วนะครับก็เลยอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรไม่ออกนะจะซื้อ RMF กองไหนดีก็เอากองนี้ก็ได้หรือจะเอาเป็น core port ก็ได้สำหรับ RMF นะครับ
โอ้โหอันนี้กองนี้ก็โอเคแล้วนะคะแล้วกองที่สองเนี่ยเป็นกองไหนแล้วคะถ้าอย่างนั้น
อ่ากองนี้แน่นอนไม่พูดไม่ได้นะครับช่วงนี้ก็คือธีม
อ๋อ
เอ ไอ นั่นเองนะครับชื่อกองว่า ที เอ ไอ RMF ขีด A นะครับกองนี้ก็แน่นอนความเสี่ยงสูงนะครับเป็นกองความเสี่ยงระดับหกนะครับแต่ถามว่ากอง เอ ไอ ก็มีเยอะแยะมากมายกองหุ้นเทคมีเยอะแยะมากมายนะครับทำไมถึงเลือกกองนี้มาแน่นอนมีจุดเด่นของมันนะครับสามข้อนะครับ ที ไอ RMF อันแรกเลยคือบางทีเรา เอ ไอ เนี่ยไม่ชัวร์นะคุณกระแตคุณผู้ชมว่ามัน เอ ไอ จริงหรือเปล่านะครับไอกองนี้เนี่ย เอ ไอ แน่ๆเดี๋ยวผมอธิบายฟังว่าทำไมมันถึงบอกว่า เอ ไอ แน่ๆนะครับอันที่สองนะครับช่วงที่ผ่านมาคนก็กลัวนะครับ Bubble เอ ไอ ฟองสบู่หรือเปล่าถ้าลงเยอะเกินไปก็อาจจะกลัวความผันผวนได้อันนี้มีการปรับน้ำหนักนะครับกองทุนเนี่ยทุกหกเดือนนะมีการ rebalance นะครับก็เหมือนกับมีคนถ้ามันขึ้นไปเยอะก็มีคนขายทำกำไรให้เราทุกหกเดือนครับแล้วก็ข้อสามก็คือจะจำกัดความเสี่ยงด้วยการลงทุนหุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่เกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อลดความผันผวนด้วยเรามาดูรายละเอียดทีละข้อนะครับข้อแรกก็คือกองนี้นะครับเราไปลงกองที่ชื่อว่า
อ๋อ อืม
ดี ดับเบิลยู เอส นะครับ Xtrackers Global Artificial Intelligence นะเป็นกอง เอ ไอ ที่เป็น อี ที เอฟ นะครับโครงสร้างของ อี ที เอฟ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะ ให้คะแนนหุ้นในแต่ละตัวนะครับที่เข้ามาอยู่ในกองทุนเนี่ยด้วยการใส่คะแนนในเรื่องของ patent ในเรื่องของการจดสิทธิบัตรนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นที่มาของข้อหนึ่งที่ผมบอกคุณกระแตคุณผู้ชมว่ามันเป็น เอ ไอ จริงๆนะนะครับไม่ได้ใช้ความเห็นไม่ได้ใช้ความมโนของผู้ลงทุนว่าอันนี้มันคือ เอ ไอ นะอันนี้จดสิทธิบัตรด้าน เอ ไอ จริงๆนะครับแล้วก็บริษัทที่จดสิทธิบัตรด้าน เอ ไอ อาจจะไม่ใช่บริษัทเทคก็ได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็นบริษัทใน sector กลุ่มการเงินก็ได้กลุ่มอื่นๆก็ได้ที่มีการจดสิทธิบัตรด้าน เอ ไอ อันนี้เอาเข้ามาในกองหมดนะครับแล้วก็การให้คะแนนด้าน patent นะถ้าคุณผู้ชมดูหน้านี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับก็คือมัน ไม่ถึงขั้น backward looking เอ่อชัวร์ๆบริษัทที่มีรายได้แล้วมันก็ไม่ได้แบบ early stage
Forward อืม
เอ่อมีเฉพาะแค่ข่าวมีเฉพาะผู้บริหารให้ความเห็นอยู่ในช่วง อาร์ แอนด์ ดี นะครับก็เรียกว่ากลางๆนะครับทำเอ่อ เอ ไอ จริงๆนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเป็น
เห็นผลด้วย
strong signal เลยทีเดียวนะครับทีนี้ใส่เข้ามาปุ๊บนะครับดูหน้าตาพอร์ตนะครับแต่ละตัวเนี่ย จะไม่เกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราเห็นเนี่ยมันมันเหมาหมดเลยนะนะครับ Mag เซเว่น ก็มีพวกชิปในเกาหลีใต้ก็มี Palantir ก็มีนะกลุ่มการเงินก็ยังมี Bank of America ครับแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่เกิน
อืม
สี่จุดห้า ใช่ไหมคุณแต่คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเห็น
มันจะมี
Google ไว้ทำไมขึ้นไปเจ็ดนะครับ Apple ขึ้นไปห้าอันนี้ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นนะครับเมื่อถึงการช่วง rebalance นะครับในช่วงเดือนมกราคมและกรกฎาคมของทุกปีเนี่ยก็จะ rebalance ให้ทุกตัวเนี่ยไม่เกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีการเอาตัวเก่าๆออกไปตัวใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็อย่างที่บอกเป็นการปรับพอร์ตนะเป็นการ rebalance นะครับเป็นการ ผมอธิบายง่ายผมชอบอธิบายว่าเหมือนมีผู้จัดการลงทุนเนี่ยคอยขายทำกำไรให้เราทุกหกเดือนนะมันจะไม่บวมจนเกินไปนะ
อืม
Nvidia จะไม่บวมจนเกินไป Google จะไม่บวมจนเกินไปนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆของกองนี้นะครับแล้วก็จริงๆถ้านอกจาก top สิบนะคุณกระแตคุณผู้ชมผมอยากเล่าอีกอย่างก็คือ พอเขาให้คะแนนในเรื่องของ สิทธิบัตรเนี่ยนะครับมันจะมีบริษัทแปลกๆนะที่เราคาดไม่ถึงว่าเขาได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ยกตัวอย่างเช่นคุณกระแตน่าจะเกิดทันนะโนเกีย
อะไร อุ๊ย <laughs> ทันค่ะ
แต่เกิดทันไหมฮะ
ทัน <laughs>
เป็นมือถือที่ดูเหมือนตายไปแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเขายังทำธุรกิจอยู่นะครับเขายังมีเรื่องของโครงข่ายอะไรต่างๆที่ที่นำมาใช้ด้าน เอ ไอ เหมือนกันถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามข่าวเรื่องการลงทุนเนี่ยประมาณสักหนึ่งเดือนที่ที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเอ่อ Nvidia ก็ไปเซ็นสัญญากับ Nokia นะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยหุ้น Nokia ก็ขึ้นมาแรงมากนะตัวกอง เอ ไอ เนี่ยก็มี Nokia ด้วยเช่นเดียวกันครับหรืออย่าง
มีด้วย อ๋อ
พวกเอ่อ Intel นะครับที่ดูเหมือนอาจจะตายไปแล้วหรือเปล่าแต่เขาก็มีชิป เอ ไอ นะครับหลายๆบริษัทมาดีลกับ Intel หุ้นก็ขึ้นตัวนี้ก็มีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้พวกบริษัทที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเป็นทีม เอ ไอ เนี่ยอันนี้ก็มีครบนะครับอันนี้เป็นข้อดีจริงๆของกองนี้ถ้าจะเหมา เอ ไอ เนี่ยกองนี้เนี่ยนะครับตอบโจทย์จริงเพราะเอาดึงเข้ามาหมดแล้วก็มีการจำกัดความเสี่ยงไว้ด้วยมีการ rebalance ทุกหกเดือนด้วยนะครับ performance ย้อนหลังก็ค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับตั้งแต่จะตั้งทุนเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกกองที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตนะครับแต่ว่าก็ธีม
เป็นหนึ่งตัวเลือกนะ
เอ ไอ อย่างที่คุณผู้ชมรู้แหละคุณกระแตรู้มันขึ้นมาเยอะจริงๆแล้วก็กองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกองที่ สร้างผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นมากๆครับก็เตรียมมาสองกองสำหรับ RMF นะเสี่ยงกลางๆก็คือ ที จี Smart นะครับถ้าเสี่ยงสูงไปเลยก็ ที ไอ RMF ครับ
ขอบคุณมากค่ะเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีค่ะสวภพฝากคำแนะนำให้กับนักลงทุนสำหรับใครที่ต้องการมองหากองทุนหย่อนภาษีในช่วงสิ้นปีแบบนี้กันหน่อยค่ะ
ครับก็สองข้อนะครับนอกจากกองที่แนะนำไปแล้วข้อหนึ่งก็คือย้อนกลับไปเบื้องต้นเลยก็คือดูสิทธิ์ให้ละเอียดครับมีคนชอบถามมาเยอะมากซื้อเกินสิทธิ์ดีไหมไม่ควรเด็ดขาดนะครับซื้อแค่สิทธิ์ของตัวเองพอนะครับ RMF ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าแสน เมื่อรวมกับ พี วี ดี เมื่อรวมกับกบข.ประกันแบบบำนาญนะครับ Thai ESG สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับห้ามเกินสิทธิ์เด็ดขาดข้อสองนะครับเนื่องด้วย Thai ESG มันไทยก็จริงแต่ว่ามันลงได้ทั้งตราสารหนี้ทั้งหุ้น RMF ไม่ต้องพูดถึงนะครับกระจายได้หมดนะครับก่อนคุณผู้ชมจะตัดสินใจลงทุนทุกครั้งก็ไปสำรวจพอร์ตของตัวเองโดยภาพรวมว่ามีสินทรัพย์อะไรอยู่บ้างครับเขาไม่ได้จำกัดสัดส่วนให้แล้วเราก็ลงตามสัดส่วนให้เหมาะสมตามความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วก็ไม่กระจุกสินทรัพย์หรือไม่กระจุกภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งมากจนเกินไปก็กองลดหย่อนภาษีก็ใช้เป็นพอร์ตการลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับคุณแต่สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ